เองไม่เอาทางไปไม่เอาทางไปก็ลงโต๊ะตรงนู้นไป ที่นอน
ใช่ อ้วนเรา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 
แล้วด่าอ้วนเหรอ เร็ว ไอ้เหี้ยหนนมันเป็นพี่คนเป็นพี่ที่ไม่ดี
ด่าเขาทำไมเนี่ยด่าเขาทำไม
ด่าน้อง เร็ว
ไม่ตีเราก็ดีเท่าไหร่แล้ว
น้องแท้ๆยังด่าอีก
น้องแท้ๆด่า ไอ้น้องมันด่าพี่อ่ะ
โอ้สบาย
สบาย
นี่เป็นผลงานแรก
ห้องน้ำน่ะ
เออพี่หนุ่มไม่แกะไว้ห้องน้ำเราคุณจะอาบน้ำยังไง
มันให้แล้วยังไม่ทำเลย
ก็บอกไว้หน้าห้องน้ำอ่ะ
พรุ่งนี้ไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่
ที่ช่วงนี้ผมไม่ได้อัพคลิปก็เพราะว่าโปรแกรมตัดต่อ ผมเนี่ยมันต้องซื้อ และอีกอย่างหนึ่งคือผมเจ็บปากเลยไม่ได้แคสสักเท่าไหร่ ถ้าไม่มีคนกด subscribe คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้าย แล้วก็ เป็นได้ และคลิปนี้ก็เป็นคลิปฉลอง และคลิปนี้ก็เป็นคลิปฉลอง หนึ่งร้อยวิว อืม อืม ไปละแค่นี้เจ็บปาก